ข่าวด่วนล่าสุดฮะประเด็นของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นครับ
ใช่แล้วค่ะ ก่อนที่จะไปเรื่องเจ้าแม่ TikTok นี่นะคุณผู้ชม คือต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้ค่ะ คุณเจนนี่เองเนี่ยได้มีการชี้แจงผ่าน Facebook ส่วนตัวของตัวเองเนี่ยนะคะ
ครับ
เพื่อคลายข้อสงสัยของแฟนๆ เพราะก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าแฟนๆเนี่ยเขามีข้อสงสัยกันก่อนว่าไม่เห็นฝ่ายชายไปออกงานคอนเสิร์ตด้วยกัน ซึ่งเธอก็ได้ออกมายอมรับแล้วนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยเลิกกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ
ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เพิ่งจะมาประกาศข่าวว่าแบบเอ๊ะถูกขอแต่งงานเนี่ยคุณผู้ชม
้ เนี่ย เซอร์ไพรส์รู้สึกว่าเหตุการณ์นี้จะมกรากุมภาแถวๆนี้เองนะ
ไม่ไกลไม่นานเองนะคะ แล้วเธอก็ร้องไห้ด้วย คือแน่นอนนะฝ่ายหญิงก็รู้สึกดีนะคะ
เออ
แต่เธอบอกว่าการเลิกกันครั้งนี้ก็คือถอยกลับมาเป็นเพื่อนกันดีกว่า เพราะว่าการเป็นเพื่อนเนี่ยเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับสองคน ยังสามารถรักษาความรู้สึกดีๆที่มีต่อกันได้ และการตัดสินใจในครั้งนี้เธอบอกอย่างนี้นะคะว่ามีเพียงเหตุผลส่วนตัวในการใช้ชีวิตไม่ได้มีเรื่องอื่นที่ไม่ดีเข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม
แล้วก็หวังว่าแฟนคลับทุกคนน่ะจะเข้าใจในการตัดสินใจของทั้งคู่ในครั้งนี้นะคะ แล้วเธอก็บอกด้วยว่าหลังจากนี้ก็พร้อมที่จะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดเหมือนเดิม
ครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วยแล้วกันนะครับไม่รู้ว่าตอนนี้นี่ยังใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอยู่หรือเปล่า
ค่ะ นั่นน่ะสิ
นะฮะก็ติดตามกันต่อไปแล้วกันครับท้ายที่สุดแล้วความรักยังคงเป็นสิ่งที่สวยงามแหละผมเชื่อว่าน้องทั้งคู่ก็ต้องแบบเดินต่อไปแล้วก็ move on ต่อไปแต่ว่ากำลังใจที่ดีจากแฟนๆเนี่ยก็จะช่วยเธอได้
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ